ไม่เคยแกะละโอ้โห เอามันไม่เท่ากันเหรอ ใจพังแล้ว อุ้ยมันจะไม่หักใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ปะ
ไหนแนะนำตัวหน่อยซิ
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งค่ะ เป็น Content Editor ของ NotebookSPEC ค่ะ
รู้ไหมวันนี้มาทำอะไร
เขาบอกว่าให้หนูมาแกะคอมค่ะ
โอเคแล้วอันเนี้ยแป้งเคยแกะเครื่องมาก่อนหรือเปล่าแกะโน๊ตบุ๊กไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
เคยเปลี่ยนแรมเองไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้จะให้ลองเปลี่ยนแรมโน๊ตบุ๊ก
อือฮึเอาจริงดิ
ใช่
หืม เอาจริง
อ้าวเอาจริงสิ
เอาจริง ไม่เคยแกะละ
งั้นเนี้ยแป้งลองเช็คหน่อยว่าในเครื่องมีแรมอยู่กี่กิก
ทำไงอ่ะ
เคยเช็คไหม
ไม่เคยอ่ะ จริงๆนะ ซื้อมาก็ใช้อย่างเดียวเลยอ่ะ
คลิกขวาที่โลโก้ Windows
โอเคค่ะ
แล้วก็เลือก System
อือฮึ
แล้ว เครื่องก็จะบอกว่าเนี่ยมีแรมที่ใส่อยู่
อืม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  นี้ใช่ไหม
ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะ
8 กิกค่ะ
ต่อไปปิดเครื่องก่อน shutdown
Shutdown เป็นเปล่า
เป็น
โอเคแล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างที่ต้องใช้
ไขควง ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตัว
โอ้โห โอ้โห
แล้วก็ย้าย
อันนี้โหจริง
แล้วก็แรมอันนี้เป็นแรม
ขอบคุณค่ะ แรม8 กิกใช่ไหม8 กิก ใช่ ต่อไปก็คือแกะเครื่อง แต่ว่า <laughs> ตายแล้ว เยอะมากอ่ะ
ให้กล้องดูเลย ไขควง แล้วจะเลือกอุปกรณ์
อันนี้ โอ้โห โอ้โห
มันจะต้องเลือกไขควงก่อนสิ
เออ อันไหนอ่ะ ใช้อันไหนอ่ะ
ที่ช่วยก็ได้
นั่นแหละถูกแล้ว
เราใส่ได้
แล้วหนูต้องใช้หัวไหนอ่ะ
ปิด นั่นแหละ ใบว่าสี่แฉก
สี่แฉก อ่าฮะ
ใบต่อมาแถวแรกลองหยิบขึ้นมาแล้วลอง ใส่เข้าไปที่ตัว ไขควง ตัวสกรูโน้ตบุ๊กว่าหมุนได้ไหม
อืม
อันนี้ใช้ได้ไหม
ได้มั้งนำนะ ขอลองก่อน ได้มั้ง น่าจะอันนี้ เอาแล้ว แล้วไงนะ นี่เหรอ
ใช่ และ
มันใช้อันเดียวกันหมดเลยไหมอะ
ใช่ วันนี้ใบสุดๆเลยนะ
เออขาดเลยนะ
ได้
มันแข็งมากเลย เอาแล้วล่ะ เฮ้ย
ดูคล่องอ่ะ
ก็เคยทำออกบ้าง <laughs> ตัวเอง
ไม่เคยค่ะ แต่ว่า งานช่างไงอยู่ทำต้องทำคนเดียวไงแต่ว่าซ่อมนู่นซ่อมนี่บ้าง อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ ข้างในมันจะเป็นยังไงอ่ะ เต้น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 
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วค่ะ
ลองไล่ดูตามแต่ละจุดซิว่า ออกมาหมดไหม
หืม
ตามแต่ละจุดครบไหม
ครบแล้ว มันแกะได้เลยไหมอ่ะ
Are you sure?
ชัวร์แหละ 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 ทำยังไง อ่ะ แย่แล้ว อันนี้ไม่รู้
มีตัวแกะ
อ๋ออยู่ตรงนู้น
ทำไงอ่ะ มันดึงออกมาเลยไม่ได้หรอ
อ่า ลองงัดดู
ฮะ
ลองงัดดู
งัดไงใช้อะไรอ่ะ อันนี้หรอ
ใช่นั่นแหละ แซะตามร่องหรือ นั่นแหละ
อันนี้เหรอ
ถ้าลองงัดตรงนั้นดูจะง่ายกว่าไม่ต้องเอานิ้วดันมาเลยดันนิ้วมาเลย
มันจะ อุ้ย
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน มันไม่หักใช่ไหมอ่ะ
นั่นแหละถือว่าใช้ได้
มันไม่หักใช่ไหมอ่ะ
เอาเดี๋ยวนะ
<laughs> ช่วยหนูเด้อช่วยหนูเด้อ
นี่
ดู
แนะนำดึงง่ายๆถ้าตัวเนี้ยดึงอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยก็ได้สมมติ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเปิดแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้เปิดแล้วก็ไล่ตรงนี้ตามขอบมาเลย
เราให้แป้งทำต่อ
ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง ค่อยๆ
มันจะไม่แตกใช่ไหมอ่ะ
นั่น ไม่แตกไม่แตก เอาแซะเอาปิ๊กแซะเอาปิ๊กแซะตามขอบมาจะเห็นเป็นร่องใช่ไหม
นี่
นั่นแหละ เขาปิดแบบเหมือน นั่นแหละปิดข้าง
หลอดไปเนี่ย
ใกล้ละใกล้ละใกล้สำเร็จละ
ใกล้พังแล้ว
ถึงแล้วเปิดหนึ่งสอง
<laughs> เฮ้ย
รู้ไหมว่ามีอะไรบ้างอยู่ตรงนั้นล่ะ
รู้แค่อันเนี้ยน่าจะเป็นแบต
อ่าฮะ
อันนี้พัดลมใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่
แล้วแรมอ่ะ
ไหนดูดีสิมันมีอะไรปิดอยู่หรือเปล่าแรมอ่ะ
อันนี้เหรอ มันเปิดได้ใช่ไหมอ่ะ มันจะเจ๊งไหมอ่ะ อุ้ย
จ้าเอ๋ เปิดได้ เขาติดไว้กันไฟฟ้าสถิต
อ๋อ มันแบบเป็นเอ้ย อุ้ยอุ้ย ใช่ปะใช่ปะ
ใช่แรมไหม
ไม่รู้อ่ะ
คิดว่าใช่ไหม
ใช่แหละ
อ่ะคิดว่าใช่ไหม
ใช่แหละ
อ่ะ ตอนนี้มันมีอยู่กี่แถวนะ
มีอยู่หนึ่งแถว
มันว่างใส่อีกแถวได้ใช่ไหม
คิดว่าได้นะ อุ้ย อุ้ย โอ้ แล้วมันหันยังไงอะ
ลองดูขามันต้องหันทางไหน
ดูของเดิมมันอ่ะ
ฮะ
มันจะมีเขี้ยวอยู่
ฮะเขี้ยว
มันมีร่องเอาร่องให้ตรงกันหันร่องให้ตรงกัน
ยังไงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
กลับด้าน ดูง่ายเลยดูขาสัมผัสมันขาสัมผัสต้องชนกับสล็อตขามันแล้วก็ดูร่องมัน
อย่างนี้เหรออ๋อ
ได้ใส่เฉียงเฉียงไปก่อน
อุ้ย เฮ้ยมีเฉียงเฉียงไง
เสียบไปด้วยระยะ 45 องศา แล้วก็กดลงไปเลยจะดังแก๊ก
มันจะไม่หักใช่ไหมอ่ะ
ถ้ามันดังอย่างอื่นก็หัก
เฮ้ยไม่ได้ปะ เฮ้ย ได้ปะ
ดูขาซ้ายขวาสิมันล็อกไง
ได้แหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอเค
ได้แหละมั้งคะ
ถ้าเรามั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ก็ประกอบกับเหมือนเดิม
ปิดไหม ปิดไปได้เลยเหรอ
ได้
ไม่ต้องทากาวแล้วเหรอ
ของเก่ายังอยู่ งั้นเราปิดฝาให้สนิทดูก่อนยังไม่ต้องไขน็อตแล้วมาลุ้นกันว่า แรมที่ใส่ไปมันติดหรือเปล่า
แล้วถ้ามันเปิดไม่ติดล่ะคะ ทำไงอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว กดลงไปได้เลยใช่ไหม
กดไปได้เลยให้สนิทกันดูขอบก็ได้ว่าสนิทกันไหม
ถ้าไม่สนิททำไงอ่ะห่างเหินเหรอ อุ้ย
อ้าว
โอเค
ลองไล่ดูครบไหม
เสียงน่ากลัว
ครบแหละ เสียงน่ากลัวมากจริงๆ
ประกอบคร่าวๆแล้วต่อมาเรามาลุ้นกันว่าจะเปิดติดหรือไม่
อ้าวมันติดเองเหรอ
ใช่หรือโน้จะเปิดฝาปุ๊บติดปั๊บเลย
เฮ้ยทำไมฉลาดอ่ะ
ลองหันมาให้ดูก็ได้
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว
จริงเปล่า
จริงใช่ไหมมันขึ้น16 อ่ะ
ขอตั้งกล้องเช็คก่อน
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
เสร็จยังเนี่ยคิดว่าเสร็จยัง
เสร็จแล้วมั้งคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วที่ไหน
ใส่แค่นี้ไหม
เสร็จแล้วน็อตมันวางอยู่นั้นแล้วน็อตอะไร
ขันน็อตก่อน
ถ้าดาว
ใส่น็อตต่อ ใส่น็อตต่อ มันเท่ากันไหมแต่ละตัว อ้าวมันไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
เอามันไม่เท่ากันเหรอ
จำไว้ว่าส่วนใหญ่ด้านยาวส่วนใหญ่น็อตยาวจะอยู่ตรงท้ายใกล้บานพับ
อันนี้ใช่ไหม
ถ้าขอบเครื่องข้างหน้ามันจะบางกว่ามันจะใช้น็อตที่สั้นกว่าเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ แล้วถ้าสมมติหนูใส่ผิดอะ
น็อตมันก็จะโผล่ขึ้นมา
ต้องแน่นแค่ไหนอะ
พอตึงมือ อันตอนนี้เก่งตอนเก่งกว่าไอ้นี่นะตอนใส่แรมอีกนะ
<laughs> ไม่รู้มันไม่เท่ากันอะ ครบแล้ว
ครบแล้วห้ามเลิกนะ พี่เลย
เย้เสร็จแล้ว
คิดว่าเปลี่ยนแรมเองเมื่อกี้ยากไหม
<laughs> ยาก นะครั้งแรกอะผมกลัวมันหักอะข้างหลังอะ
ยากนี่คือขั้นตอนคือตอนแกะใช่ไหม
ตอนแกะแล้วก็ตอนที่เจอกับอาณาจักรวงจร <laughs> งงมากเลยว่ามันคืออะไรบ้างอะ
คิดว่าทำเองกับให้ร้านเปลี่ยน อยากทำเองหรืออยากให้ร้านเปลี่ยนอยู่
ถ้าไปซื้อที่ร้านอะให้เขาเปลี่ยนเถอะจริงๆไม่หาทำเองจริงๆนะ
แล้วถ้าคิดว่าถ้าจำเป็นจะทำเองได้ไหม
ถ้าครั้งแรกได้ครั้งต่อไปมันก็ต้องได้แล้วแหละแล้วก็อีกอย่างช่วงนี้ก็เน้นสั่งออนไลน์ก็เปลี่ยนเองได้ค่ะมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ก็ ตื่นเต้น <laughs> หัวใจจะหลุดออกมา
ถ้าสมมุติว่าให้แนะนำเพื่อนบอกเพื่อนให้เปลี่ยนแรมเนี่ยเราจะบอกได้ไหม
เฮ้ยสบายมั่นใจปะไม่นะ ทำได้แหละว่าลองดูเพราะว่า ตื่นเต้นดีค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆถ้าขาหักก็ไม่เป็นไร
จากประสบการณ์มือใหม่คิดว่าข้อควรระวังในการเปลี่ยนแรมเองต้องระวังอะไร
น็อตก่อนเพราะว่าตอนแรกอ่ะหนูว่าใส่ลมไปเลยใช่ไหมหนูก็ไม่รู้ว่ามันอ่ะยาวไม่เท่ากันซึ่งอันเนี้ยถ้าใส่ผิดก็คือมันจะโผล่มาใช่ไหม นั่นแหละแล้วก็อย่างที่สองก็คือน่าจะเป็นตัวขาเกี่ยวของฝาหลังอะค่ะมันเป็นพลาสติกใช่ไหมส่วนใหญ่ของโน้ตบุ๊กเนาะ มันก็อาจจะบอบบางนิดนึงถ้าเวลาแกะเองก็ต้องระวังท้ายสุดก็คือตรงตอนใส่แรมที่ต้องเอียง45องศาค่ะนั่นแหละ
แล้วเราเปลี่ยนครั้งแรกรู้สึกไง
ตื่นเต้นมาก <laughs> กลัวมันจะหัก อันเนี้ยหนูเปลี่ยนแรมแล้วใช่ไหม แบบที่เราอยากรู้ว่าต่างกันเยอะไหมหรืออะไรยังไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่เทสให้ดูแต่ฝากช่องให้พี่ก่อนช่วยทำมาหากินนิดนึง
โอเคค่ะฝากช่อง NotebookSPEC ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีประสบการณ์กับการเปลี่ยนแรมครั้งแรกการเปลี่ยน CPU ครั้งแรกหรือว่า ทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเนี่ยมาแชร์กันด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ยังไงดีหรือไม่ดีหรือว่าประสบกับปัญหายังไงสุดท้ายต้องเอาไปพึ่งร้านหรือเปล่า แล้วก็สำหรับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ